อยู่ในมุมที่สามารถมองเห็นสวยงามแล้วก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยมากครับ หลังนี้ครับ เนี่ยทรงของมัน นี่แล้วก็ การปลูกกล้วยไม้แบบนี้ครับ ผม สมัยตะเมินละออนนี่ผมเคยแปลง แขวน สวยงามมากครับ เวลามันออกดอก ได้มาหันแบบนี้นึกถึงสมัยละออนเลย <laughs> เนี่ยเจ้าของบ้านทำความสะอาดสวยงาม ขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวถ้าใครอยากมาหันวิถีชีวิต มาแอลนะฮะ ซึ่งหาดูได้ยากแล้วนะฮะ ก็แนะนำให้มาแอลได้ครับนี่ครับ ดูทรงสวยๆเลยนะฮะ โอ้โหแล้วตั้งเด่นต่างงานสวยงามในมุมดี เหมาะมากครับ แล้วก็การสร้างการแปลงนี่ทำแบบง่ายๆ แต่สวยงามครับ ใจไม้ไผ่เป็นหลักเลย โอ้นี่ฮะ เราจะเดินขึ้นไปต่อครับ ก่อนที่จะไปประกอบพิธีที่บ้านปะหลวง ผมก็จะพาท่านผู้ชมแอลดูก่อน นี่เป็นแค่บางส่วนนะ เพราะว่าบาง บางซอยบาง บางบ้านบ้านหลัง ผมก็บ่ได้เข้าไปแอลไว้พอแต่ได้นะ เนี่ยบ้านหลังนี้ก็สวยงามอยู่ นี่ฮะ แล้วก็มีการ ปักต้นสนไว้เหมือนกัน สวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> นี่ครับ ครับผม เนี่ยบ้านหลังนี้ปลูกต้นชบาไว้นะ <laughs> สวัสดีครับผม <laughs> มาแอลหอหน่อยนะครับ <laughs> สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ อืม <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อ่า นี่ครับ นี่ก็เป็นแหมหลังหนึ่งที่มีต้นสน สามใบหรือสนเกี้ย <laughs> สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวผมขอถามหน่อยนะครับ ไอ้ตีห้อยนั่นนี่เป็นห้อยไว้อย่างครับนี่
อ๋อ
เนี่ยครับ
ก็เวลาตรุษจีนนี่เขาก็เนี่ยครับจะจะห้อย
ครับ นี่มันคืออย่างครับข้าวเหนียวปิ้ง
แบบนี้อันนี้คือข้าวเหนียวตำ ครับ
ข้าวเหนียวตำ
ข้าวเหนียวตำเป็นของของข้าวปุ๊กครับ
ข้าวปุก อ๋อ ข้าวปุก
ครับก็คือประเพณีเขาก็จะเอามาไหว้เอามาเอามาเอามาเนี่ยครับเอามาห้อย
อ๋อ อันนี้นะครับเนาะ
ครับผมแล้วบางว่าชิ้นหมู เขาก็จะเอาชิ้นหมูไว้ไว้โดยครับชิ้นหมูห้อย
อ๋อครับ
ครับประเพณีเขาก็ จะต้องเอาไว้ครับ
ครับ แล้วก็มี
ก็คงคงจะแสดงความ อ่าความเนี่ยความ เคารพ
อืม
หรือว่าความ
ระลึกถึงไว้เนี่ยครับเนาะ
ครับผมเจ้าตีเจ้าตางอย่างเงี้ย
เจ้าตีเจ้าตางอ๋อ
ครับ
ทำไมต้องเป็นต้นสนเกี้ยครับ
ต้นอย่างก็ได้ครับต้นต้นไม้ครับต้นไม้ที่ดิบๆนี่ครับเขาทำตั้งแต่โบราณมาเขาก็
ต้นอย่าง อ๋อ ครับ อ๋อจริงๆจะเป็นต้นอะไรอย่างก็ได้
ทำเป็น ได้ครับได้ครับเป็นต้นอย่างก็ได้ครับ
อ๋อแต่ อืม
เป็นอาจจะ ความสวยงามตัวหรือว่า
ครับ
บูชาเจ้าที่เจ้าตางตัวครับ
ครับ
ประมาณนั้น
อืม ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับผม
อ่าครับโอ้
ไปไหนมาครับเนี่ย
เนี่ยก็เดินแอลพอแต่วันนี้แหละครับเดี๋ยวกับไปร่วมพิธีที่บ้านปะหลวงนี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ มาจากไหนครับพี่
ผมมาจากสีถ้อยครับมาตั้งลุ่มครับ
อ๋อ
แต่คืนนอนปังบุเลาะไหมครับ
อ๋อ ดีดีครับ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 
<laughs> ครับ
เอวเลยครับเอว
ครับผมครับโอ้โหนี่ฮะอบอุ่นมากครับ นี่เป็นบ้านหลังตีแปลงโอ้โหแต่ละบ้านนี่คือเนี่ย ผมก็ได้เกร็ดความรู้ อันนี้คือ ปูย่าบ้านอันนี้บ้านอันนี้บ้านปูย่า อันนี้บ้านปูย่านะครับเนาะเรียกว่าบ้านปูย่าก็ครับ บ้านปูย่าอ่า นี่บ้านพ่อหลวงนะครับอ่า ครับ นั่นนี่เป็นบ้านปูย่า อ่าถ้าผมจำมาผิดนะฮะนี่ฮะ แต่ว่านี่เต้นรอบบ้านปูย่า อ่า นี่ครับบ้านหลังปูย่าตอนนี้เป็น มันบอกว่าหลังนี้จะเป็นบ้านปูย่า มีสัญลักษณ์ นี่ฮะ แบบนี้ฮะมีอย่างหูตั้งไว้ฟังปลำปลเหลือ ถ้าซูมเข้าไปก็ นี่ฮะ แต่ว่านี่เต้นกันบ้านหลังนี้ครับ บ้านเลขที่หนึ่งนายอาวูแซ่ลงนะฮะ อืมบ้านเลขที่หนึ่งเลย แสดงว่าเป็นบรรพบุรุษบ้านเก่า นี่ฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเต้นรอบบ้านประหลวง <laughs> โอ้หิงไฟเหมาะเลยนะ <laughs> อากาศหนาวน้อยนะครับนะวันนี้หนาวน้อยนะครับ
นั่นนี่ไรไฟอยู่
หิงไฟอยู่ครับอ่าเดี๋ยวมาหิงตัวครับผม อืม
พิงไฟอยู่
นี่ฮะ
จะได้ก็บอก
นะ
ลูกคนเนี่ยเสียหมด
ตะกี้ผม ขึ้นมาตอนนี้กับจุดแรกที่ผมแวะคือตอนนี้เลยจิบกาแฟอุ่นๆสักน้อยแล้วก็เดินแอลพาท่านผู้ชมมาเดินแอลเนี่ยจิบกาแฟสุดยอดแล้วก็ขอบอกว่าช้าที่นี่นะฮะ
จีมาเอวหาเนาะ
สุดยอดเหมือนกันนะฮะ
จีมาเอวหาเนาะบึกดิ
ครับผมอ่า
แถม นั่นเราสัก สิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่หมดละ
ครับเดี๋ยวเรามาหมดด้วยกันนะฮะ
เดี๋ยวปืนจะเต้นตรงนี้แหละ
ครับบ้านพ่อหลวงนี่แหละครับเนาะ
ครับนี่เนี่ย
โอเคครับผม
มีเจ้าเนี่ยผู้เราไปซื้อของข้างล่าง
อ่า ครับ นะ ขอเดินแอลสักหน้อยนะฮะอ่า
ครับผม
นี่ครับที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
แล้วใครจะเข้าไป
บ้านปะหลวง อ่ะ นี่ครับ อ่าแล้วมีเห็นจุดหนึ่งที่ อ่า ผมจำมาได้ว่าพ่อหลวงเคยป้าผมขึ้นไปดู ตัดบนท่านเป็นเป็นห้องว่าศาลอะไรอย่างเงี้ยครับ ศาลหมู่บ้านนะเป็นเป็นมีอันมีเจ้าตีเป็นห้องว่าจื่ออย่างครับเป็น <laughs> เป็นศาลหมู่บ้านนะ นี่ครับอยู่ด้านหลัง มีศาลประจำหมู่บ้าน เป็นที่เคารพสักการะของ เจ้าบ้านนะปอหลวงเคยป้าผมไปดูครั้งหนึ่ง แต่ผมจำมาได้ละ <laughs> เดี๋ยวเขาอาจจะไปขอความรู้จากปอหลวงแห่งสักรอบหนึ่งนะ โอเค อ่ะ วันนี้ผมก็เดินทะลุมาถึงบ้านแม่สายบัวนะฮะเป็นบ้านที่ ทำชาปลาเมียง แล้วกันนี่คือ สถานบริการสาธารณสุขชุมชนป่าเมี่ยงนะฮะอนามัย นี่ฮะ อ่า โอเค นี่ฮะ เสน่ห์ของ ป่าเมี่ยงคือตัดนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ โอ้โห แอคท่าเลย ชื่ออะไรบ้างนะชื่ออะไรนะ
หนูชื่อมินี่ หนูชื่อน้องพัด
น้องมินนี่ น้องพะฮะ
หนูชื่อน้องพัด
น้องพัด น้องมินนี่โอเคสวัสดีปีใหม่ครับ
มาบ้านตรงไหน
ฮะ
มาบ้านตรงไหน
ก็มาบ้านพ่อหลวงไง จำครูได้ไหมที่ครูมาซื้อใบชาจำได้ไหม
จำได้
จำได้ <laughs> โอเค
หนูหนูตัวเล็ก พี่หนูตัวใหญ่
<laughs> พี่หนูตัวใหญ่
ใช่ ถ้าถ้าถ้าพี่หนูตัวใหญ่
<laughs> โอเคครับผมอ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ ปาท่านผู้ชมทัวร์ละอ่าก็ถือว่า จบคลิปแรกในคลิปของ อ่ามาทัวร์ป่าเมียงนะฮะเดี๋ยวเขาจะไปป้ากันบ้านพ่อหลวงในกิจกรรมการ อ่าทำพิธี เต้นรอบเก้า อ่าเก้าไม้กิ่งสนสามใบหน้าบ้านพ่อหลวงเป็นพิธีไว้บรรพบุรุษแล้วก็อ่าตรุษจีนวันดีปีใหม่กันตัวนะสำหรับคลิปนี้พักเต้าอี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
มันตายอยู่เย